ใกล้จะหมดหรือยังคะอันนี้สามผืนยังไงคะ
โอ้ยยังอีกนะอยากดูแพรวาเลยค่ะเดี๋ยวกันนะ ให้ดูกันอันเนี้ย อันนี้เป็น
ของสวยๆงามๆทำไมไม่อ่ะ
อ่ะให้ดู
ค่ะ
อันนี้
โอ
อันนี้เป็นคลุม้ไหล่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นแพรวาผืนแรกที่ที่ซื้อ ที่
ที่ไหนคะ
ซื้อจากคนไทยซื้อจากพี่ขุนผู้ชายรักผ้าไทยก็เป็น
อ๋ อ
ศิลปคนหนึ่งในการที่ขายผ้าไทยแล้วก็นุ่งผ้าไทย
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นลายแบบโบราณอันนี้คือลายแบบลักษณะแบบนี้คุ้นๆไหมคะ คุ้นไหมคะ คือเหมือน
ก็แพรวานะคะ
อันอันไม่ค่ะอันนี้อันนี้จะเป็นทอลายแบบโบราณค่ะ
<laughs> คุ้นคุ้นไหม
เหมือนเหมือนฉลองพระองค์ที่เอ่อ สมเด็จท่าน
อ๋อค่ะ
ก็ก็คือก็คืออย่างนี้
เจ้าฟ้าหญิง
เอ่อพระพันปีหลวง
อ๋อค่ะ
ก็คือที่มาที่ไปของเอ่อในการฟื้นฟู ของการทอ
เออคุ้นคุ้นถ้าพูดถึงจะออกสีแดง
ผ้าแพรวาขึ้นมาเพราะว่า พระองค์ท่านเห็นแบบอุ้ยชาวบ้านมามารับเสด็จ แล้วก็อุ๊ยสวยจัง ทอให้ฉันได้ไหมอะไรประมาณนั้น
อืม อ๋อค่ะยังก็เคยได้ยินเหมือนกัน
ประมาณนั้น นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
จากที่ว่าเกือบจะสูญหายไปแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็เลย รวบรวมกัน
โอ้ยแต่สวยมากเลยถ้าเกิดสูญหายไปนี่น่าเสียดายเลยเนาะ
ก็ ชาวบ้านเขาก็ได้กินได้อยู่กับกับการที่ทอผ้าอันนี้เป็นด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลายโบ
เนาะอ่ะให้ชมให้ชมด้านหลังเพราะว่านี่พิเศษคือแพรวานี่จะ ทอจะ อะไรอะปักไว้ไหนคะจกเหรอคะ
ค่ะ
จากที่ที่เห็น ทางด้านนี้
ค่ะ
ค่ะ
ความเนียบก็เขาเขาจะดูที่ตรงนี้บางคนเขาทำงานไม่เนียบข้างหลังก็จะไม่สวย
เนาะ ค่ะ อืมเดี๋ยวนี้ดูสิ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายคลาสสิกก็จะมี
ว้าว ค่ะ
ความยากง่ายและความแพงจะขึ้นอยู่กับลายด้วยอันนี้มีหนึ่งลายสองลายสามลาย
อืม
รู้สึกลายนี้เหมือนกันอันนี้จะเป็นสี่ลายค่ะ
อื
ตัวนี้จะเป็น
ม
ท้อง ท้องลายจะเป็นตรงส่วนตรงกลางอันนี้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ลาย นาคไต่เครือประมาณนั้นเป็น ดูว่าเป็นมันคือใบบุญแล้วตรงนี้คือเป็นหัวนาคค่ะ จะเป็นลายที่แถวอีสานเนี่ยเขานิยมใช้
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลายนาคค่ะอันนี้เป็นเป็นลักษณะหัวนาค
อืม
อ่าประมาณนั้นค่ะ
อ่านี่ก็สลับกัน
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้เป็นกับแบบดูดูแบบธรรมดาธรรมดาแต่แบบพอไปใส่ไปในตัวผ้าตัวลายแล้วเนี่ยมันก็จะ มีความ สวยโมเดิร์นทันสมัยไปด้วย
ค่ะลายก็เด่น งามมากเลย
ใช่อันอันนี้เป็นแบบโบราณค่ะ
ค่ะ ก็จะคล้ายๆนะ และนี่ใช่ไหมแพรวา
เป็นผ้าแพรวาเหมือนกันค่ะ
ค่ะแต่เล็กกว่า
เล็กกว่าเขาเรียกว่าแพรมนค่ะ
อ๋อ แพรมน
ใช่
แล้วใช้เป็นอะไรอะคะ คลุมก็ไม่ได้
เอ่อ เขาสามารถที่จะแบบ ไปทำโพกศีรษะค่ะ
อ๋อ
เป็นเป็นเอ่อ
โอ้ยอย่างก็เคยเห็นเหมือนกันนะ
ที่เขาทำอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะอันนี้คือก็ทำมาจากผ้า
อ๋อเก๋สวย
เอ่อผ้าแพรมนแล้วก็แพรมนที่สวยๆบางทีเขาก็จะแบบเวลา
ค่ะ
เอ่อมีพิธงพิธีมงคลเอาวางบนพานขันมงขันหมากอะไรประมาณเนี้ยหรือว่า
ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างความจริงแล้ว
ใช่ใช่
อืม
ก็ประมาณนั้น
ว้าวนี่ พูดได้ไหมว่านาดเนี่ยหลงไหล ผ้า จะ ก็เป็นผ้าไทยอะเนาะแต่ทีนี้ก็จะเป็นเน้นที่ว่าเป็นแพรวาหรือเป็นลาย
ค่ะ ค่ะ
เป็น อย่างของล้านนาตรงนั้น ซึ่งว่ามีราคาทางนั้นเลย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ อ่าแล้วขอขอขอดูตรง
อันนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยนะคะ
อะโอเค
สีสันโอ้โห
โอ้อันนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นผ้าของสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
ของสุรินทร์เป็นส
ใช่
ี
ใช่
สว่างสว่างแจ๊ดแจ๊ดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็มีก็มีแล้วแล้วแล้วมีทุกสีค่ะมีทุกสีมีทุกลายบางคนก็จะชอบเป็นเอ่อ
ค่ะ อ๋อ
pattern เป็นเป็นรูป นาคเป็นรูปเอ่อสัตว์รูปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่เป็นกุหลงกุหลาบ เยอะแยะแต่อันนี้ก็จะเป็นลายอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เนื้อเอ่อจะทอด้วยสีตะกอ
อื ม
แล้วก็คือผ้าไหมถ้าสมมติว่าสองตะกอเนี่ยด้านหน้าด้านหลังมันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีความบางจะจะไม่ค่อยหนา ถ้าเป็นสามตะกอก็จะเป็นด้านหน้าใช้ได้สองด้านถ้าเป็นสามตะกอใช่ไหม
ฮะ ค่ะ ฮะ
อ่าสีจะไม่เหมือนกันมีสีเข้มกับสีอ่อน แต่พอพอแบบตะกอเขาเยอะๆขึ้นเป็นห้าตะกอหกตะกอปุ๊บก็คือเป็นการยกลายขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือมีตัวตัวลายเขาเรียกลายดอกลีลาวดี
อืม
ค่ะ
เหมือนก็ดังงานนะที่ว่ามันบางที ไปทุกทิศทุกทาง
<laughs> ค่ะ
อ๋อลีลาวดีลั่นทมหมายถึง
ก็ก็ มีมี อ่าใช่มีลายลีลาวดีลายก้นหอยมีลายพริกไทยก็จะเป็นเอ่อลายยกดอกลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ สวยอะสี
คือต้องดูต้องดูระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ค่ะอันนี้
โอ้โห อ๋ออันนี้ต้องดูไกลๆค่ะแล้วถ้าดูใกล้
ดูไกลๆเป็นแบบนี้ แต่เสร็จแล้วพอมาดูใกล้ๆคุณก็จะก็จะเห็นแบบเฮ้ยผ้าเขามีเขามีลายอันนี้ทอด้วยมือนะ
ๆอื
ทอด้วยมือแล้วก็มีเห็นลวดลายแบบอย่างเงี้ย
ม
อ่ะ
ค่ะ
บางทีเราดูใกล้ๆเราจะดูไม่ออกค่ะ
มันเหมือนมันนูนขึ้นมานะ
อ่ะให้ให้พี่ดูใกล้ๆพี่ดูเห็นอะไรไหม
อ่า
ดูไม่ค่อยออกเนาะ
ลายมันลายตา
อะไรตาดูไม่ค่อยออกนะคุณต้องกลับไปดูไกลๆปึ๊บ
ค่ะ มันก็จะเห็นเป็น
อ่ะ
เหลี่ยม
แล้วก็ ผ้าไหมเขาก็จะมีความเอ่อความเหลือบของเขาสีที่เหลือบเนี่ยมันเกิดจากเส้นพุ่งกับเส้นยืนถ้าสีเขา เอ่อคนละสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความเหลือบค่ะ
ๆอืม
อ่ะอย่างอันนี้
งานละเอียดมากเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจว่า เอ่อเส้นข้างนี้ก็จะเป็น เป็นเส้นสีน้ำเงินเพราะนั้นก็จะเป็นเอ่อ มันก็จะมีความเหลือบเหลือบสีน้ำเงินออกมาให้เห็นค่ะ
อืม
แล้วแต่การเลือกใช้สีของเขา
ว้าวดูสิคะ
อ่ะ ปกติเราจะจะ
อันนี้ก็เป็นผ้า ผ้าถุงใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นผ้าลักษณะแบบนี้คือนอกจากว่าเราจะนุ่งเป็นผ้าถุงแล้ว เราก็สามารถเอาไปคลุมไหล่หรืออะไรก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ เนาะอ่า
ใช่แล้วก็อันนี้ความแพงของผ้าอย่างหนึ่งคือเขามีเขามีหน้านาง
อื
มีหน้านางปุ๊บมันก็ราคาก็จะสูงมากขึ้นค่ะ
ม ที่ดีนะมีความรู้เยอะเลยนะคะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องผ้า
ความรู้ได้จากตอนดูดูตอนเขาขาย <laughs> ใช่ค่ะเวลาเขาขายเขาก็จะเออบอกเล่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ แล้วก็
อืมเขาก็จะ
จำจำมาโอ้ดีมากเลย
ใช่
อดหอมไม่ได้อ่ะอันนี้มาใส่อะไรเองเหรอคะ
หอมไหม เออไม่ค่ะเขาเขาอบมาให้แล้ว
หรือว่า
คือเขาเออเขาอบมาให้แล้วก็เขาก็จะใส่พวกเอ่อทำอบแล้วก็ทำนิ่ม
อ๋อ
แล้วก็จะใส่พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรตรงนั้นเข้าไปทำให้มีกลิ่นหอมค่ะ
อืม อ
ทำให้มีกลิ่นืหอมแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยจะอยู่จะอยู่ติดทนนานค่ะ
ม
ประมาณนั้นด้วย
ค่ะ
อ่ะ
ว้าวโอเค แล้วตอนนี้หมดแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังมีอีก
โอ้ยยังไม่หมดจริงๆยังไม่หมดเนี่ยตอนนะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่ง <laughs> เนาะ
คือคือของหนูหนูจะเก็บงานแบบเออหลากหลายมากคือแบบว่าเออในในในบางพื้นที่มันก็จะเก็บประมาณโอเคสองชิ้นสามชิ้นแต่ที่เยอะที่สุดก็จะเป็นเป็นแพรวา เพราะแบบรู้สึกว่าเออชอบแล้วก็ใช้ใช้งานอะไรได้ได้หลายอย่างประมาณนี้
ค่ะใช่
แล้วก็เอ่อแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นผ้าของสุรินทร์ก็จะเยอะค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าของอุบลค่ะ เขาเรียกอัญญานางประมาณนั้นก็คือ
อืม
ของอุบลจะไม่เหมือนที่อื่นก็จะมี อันนี้ต่อตีนเขาเรียกต่อตีนต่อตีนตัวย <laughs> คือแบบทำให้แบบเอ่อ
ดูเด่นขึ้น
ดูเด่นขึ้น
ค่ะ
ลักษณะการนุ่งผ้าที่เขาเอ่อต่อตีนเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่คือสำหรับเจ้านาย
อ๋อ
สำหรับเจ้านายเพราะชาวบ้านปกติเขาก็จะนุ่งแบบ
ไม่ต้องไม่มีตีน
ไม่เออเขาจะไม่ไม่ไม่แบบฮารุฮาราแบบนี้ไม่
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เอ่อ
สวย สีก็สวยค่ะ
อันนี้ ด้านหลัง
อืม
อันนี้เขาใช้เทคนิคเยอะมากนะ
ค่ะ
เขาเขาเขาใช้หลายเทคนิคมากในการทำผ้าผืนหนึ่ง
อืม ดูได้ทั้งทุกด้านเลยแล้วสวยด้วย
คือ ได้ได้แบบเอ่ออารมณ์มัดหมี่ได้อารมณ์แบบ เอ่อเหมือนกับเป็นเป็นอะไรเดินเส้นอันเนี้ย
อืม
เพื่อรักษาทรงผ้าให้อยู่ด้วย
อ๋อค่ะให้มี อะไรอย่างความแข็ง
ใช่ใช่
อ๋อเพราะไม่งั้นมันก็จะไม่มีตัวยึด
ประมาณนั้น ใช่ อันนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงไปด้วย
โอ้ยมี
ก็จะเป็นแต่ละพื้นที่ค่ะ
ภูมิปัญญา
แต่ละพื้นที่
วิเศษเลย
แล้วก็สีอันนี้ก็จะเป็น
ลายก็สวย
สีเป็นสีไหม ถามว่าอะไรตอบไม่ได้
อืม อืม ว้าวน่ะ ร้อยว้าวเลยค่ะ สวยจริงๆเลย ค่ะ
อืม ส่วนอันนี้อันนี้ทั่วๆไปที่ที่เห็นเห็นก็แบบ
เนี่ย
จะไม่ได้ของพื้นที่ไหน อันนี้ก็จะเป็น ซิ่นตีนแดงก็ธรรมดาค่ะไม่ไม่อะไรมาก
ค่ะ ของโคราชป่ะ
ไม่ไม่แน่ใจค่ะ
โคราชจะออกมาทางสีแดงๆอะไรเนี้ยค่ะ
สีแดงๆ อืม แล้วก็
เท่าที่สังเกตดู
ใช่ ก็ประมาณนี้
สวย ผ้าไหมชัดเลยนะจับดูแล้ว
ตอนแรกตอนแรกที่ซื้อมาจะแข็งๆนะแล้วเอาไปเอาไปซักด้วยเอ่อใส่พวกสารส้มใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีซักแล้วก็สีเขาจะออกด้วยมันก็ต้องเอ่อ
อืม อืม
ต้อง ต้อง ผืนเดียวอะไรประมาณเนี้ยถ้าถ้าสีออกแล้วไปปนกันสีอื่นก็จะเจ๊งบางทีผ้าก็ เจ๊งได้
ใช่ใช่เนี่ยดีนะมีความรู้ที่มาที่ไปอะไรยังไงวิธีการทำมันทอแล้วก็ยังรู้วิธีการเก็บรักษา
ค่ะ
ซักยังไงอะไรอย่างที่บอกเมื่อตะกี้นี่โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ อืม
เอาอะไรมาแลกถึงจะยอม ไม่ยอมใช่ไหม
ก็ก็ต้องเอาผ้ามาแลกค่ะเอาผ้ามาแลก
อ้าว โอ้ยโอ้ยจะมีไหมเนาะ
เราเราเราแลกกัน เราเราแลกกันค่ะบางทีแบบเออสะสมผ้าแบบเอ้ยเอาอันนี้ไหมอันนี้ไหมอะไรเงี้ยอืม้
โอ โถค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่มีจะมาแลกอะสิสวยๆอย่างนี้ของพี่ก็เป็นแบบ
ของพี่เป็นแบบ
ผืนประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พี่
อืม
ของพี่ปริยาก็มีเยอะหนูเห็นมีเยอะมาก
ก็เยอะแต่ก็ไม่ได้อย่างผืนหนึ่งเนี่ยพี่อาจจะแบบ ของพี่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าพี่จะไม่ไม่แพงบางทีหนึ่งร้อยนะที่ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้อยบาทนะ
ไม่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  เหรอ
เออ พี่จะซื้อแบบ ราคา ยิ่งกว่าจับต้องได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใช้เยอะนะคะเออมันก็ต้องใช้ทุนเยอะ
อืม อืม แต่พอพอจริงๆถ้าถ้าสะสมผ้าพวกนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ค่ะ
คือเราซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าผืนเดียวแล้วประโยชน์การใช้งานแค่อย่างเดียว เราสามารถที่จะเอ่อ
อืม
ผสมผสาน mix and match
ค่ะ
เข้ามาใช้ด้วยกันแล้วก็เอ่อมันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอย่างนี้แล้วจะใช้กับ เฉพาะชุดไทยจ๋าอย่างเดียวไม่ได้มันก็ไม่ใช่เอามาประยุกต์ใช้ได้หนูว่าประโยชน์การใช้งานมันมันคุ้มค่าแล้วมันก็สูงมากกว่าแล้วก็พอเวลาที่แต่ก่อนแต่ก่อนเริ่มหนูเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ผิวผิวจะแพ้ค่อนข้างจะแพ้ เอ่อเคยไปเอ่อใส่ผ้าผ้าไหม ผ้าไหมอิตาลี <laughs> เวลาเวลาเวลาที่มีเหงื่อสวยชอบแต่เสร็จแล้วแบบ
<laughs>
มันจะรู้สึกแบบ
ระคายเคืองโอ้
มันระคายผิว แล้วก็ถ้ามันเป็นผ้าผ้าลูกไม้เป็นผ้าสังเคราะห์อะไรเงี้ยเวลามีเหงื่อแล้วสัมผัสผิวหนูแพ้หนูก็เลยแบบเออ
เอาของไทยดีกว่า
ใช่แล้วแล้วแล้วก็สวยแล้วก็แบบใส่แล้วก็สบายตัวนั่นคือคือเหตุผลหนึ่งด้วยค่ะที่มาที่ไปเพราะเคยเคยซื้อมาแล้วแล้วเสร็จว่า
<laughs> โอ้ ค่ะ
ใส่แล้วมันคัน <laughs> ทิ้งเลย
อื
จริงจริงจริงหนูทิ้งเลยนะเพราะหนูใส่ไม่ได้
ม เป็นไหมแท้หรือเปล่า
ที่ที่ซื้อมาตอนแรกๆมันไม่ใช่ไหมแท้
อ่าใช่
เป็นเป็นผ้าใยสังเคราะห์
ค่ะ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอพอใส่แล้วแบบเออ มันไม่ไม่สบายพอพอได้มาลองใส่ของของจริงเป็นผ้าฝ้ายอย่างน้อยคุณเริ่มต้นจากเป็นผ้าฝ้ายเนี่ย
อืม อืม
แล้วคุณจะแบบเฮ้ย จะทิ้งอันนั้นไปเลยแล้วจะจะไม่ไม่สนใจตรงนั้นแล้วก็
ค่ะ
มันมันให้คุณค่ามาก
อืม
มันให้คุณค่าและก็ความรู้สึกแล้วพอขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นขยับเป็นสูงขึ้นเป็นผ้าไหมแต่ก่อนไม่เคยคิดว่าจะใช้ผ้าไหมนะ
จะ ค่ะ
ผ้าไหมแพงโอ้ยจะเอาผ้าฝ้ายก่อน เอ่ออะไรประมาณเนี้ย
แต่เดี๋ยวนี้กลับไม่ได้แล้วใช่ไหมหรือว่าถ้าเห็นสวยก็เอาอยู่
เดี๋ยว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 นี้ก็ก็เอาได้อยู่ค่ะผ้าผ้าฝ้ายก็ใช้อยู่ด้วย
ค่ะ อ่า
ก็ก็ทั้งสองอย่างก็จะเป็นผ้าฝ้ายแล้วก็จะเป็นผ้าไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วผืนนี้นะคะ ไม่ไม่ใช่ของเรานะเอ่อของหน้าเขาค่ะแล้วเป็นอะไรยังไงคะ
ผืนนี้เหรอคะคิดว่า
ค่ะสวยด้วยนะ
อันนี้ธรรมดามากอันนี้เป็นลายขีดธรรมดาผืนนี้ราคาที่ที่ซื้อมาประมาณเอ่อสามพันห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอ๋อคลุมไหล่
ก็ผืนใหญ่อยู่
ใช่อันนี้เป็นคลุมไหล่ถ้าคุณพับครบครึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นสบายให้คุณได้
ค่ะ สวย ค่ะ
แล้วก็ถ้าคลี่ก็ก็จะกลายเป็นคลุมไหล่
ได้หลายอย่าง ค่ะ
แล้วก็ถ้านอกจากนั้นคุณไม่พอใจใช่ไหมคะ
ผ้าพันคอ
อะค่ะผ้าพันคอค่ะคุณนะแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ค่ะเป็นกระโปรงค่ะคุณผ้าถุงค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นเป็นกระโปรงแบบนุ่งแบบประยุกต์อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ
ขืยับเอาค่ะขยับเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บพับพับม้วนม้วนหรืออะไรตรงนั้นไป
ม เสร็จ <laughs> แล้วเข็มขัด
ใช่ค่ะ
อ่า
มันมันปุ๊บก็จะนุ่งเป็นหนูก็เคยนุ่งลักษณะแบบนี้ด้วย
เนาะอากาศดีๆหน่อยนะ
ใช่ถ้าอากาศดีๆแล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะโชว์
<laughs> ตอนนี้ยังหนาว
เราก็จะโชว์ลายผ้าอะไรประมาณ
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะใช้ใส่ได้
ค่ะ
สวยงาม
หนูก็จะชอบเป็นผ้าคลุมไหล่ด้วยเพราะว่าใช้ได้หลายอย่าง
จ้ะ
ใช่
สวยงามจริงๆเลยโอ้โหนี่เป็นงาน hobby อดิเรกที่จะสะสมแต่มีขายไหมคะหรืออะไรยังไง
ถ้าถ้าเกิดเขาดูแล้วแล้วก็ชอบแล้วเขารับรับได้กับราคาก็ก็ขายให้ค่ะขายให้ในราคาทุน
ค่ะ ค่ะ และไม่เสียดาย
ไม่เสียดายค่ะเรารู้สึกว่าเราเราอยากเผยแพร่เราอยากให้คนได้ได้มาใส่ตรงนี้ไปเยอะๆเราขายอันนี้ไปเดี๋ยวเราก็ไปซื้ออันใหม่มาค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
ก็คือ
<laughs> ไม่เสียดายเลยถ้าอย่างนั้นอ่า
แต่แต่แต่บางผืนนี่คือแบบเอ้ย
รักมาก
ก็ก็จะเสียดายก็จะเก็บค่ะแต่บางผืนแบบ
ค่ะ
ได้ค่ะแบบแบบนี้มีมีเยอะแล้วแบ่งได้ เอออะไรอย่างเงี้ย
พื้นไหนรักที่สุดอ่า
ที่สุดเหรออืมก็
ค่ะ ที่สุดของที่สุดแล้วตัดสินใจไม่ถูกเลยนะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าที่สุดแล้วจะจะเป็นผืนนี้เพราะเพราะประวัติที่มาแล้วคือมี
ค่ะ
ความเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะอันนี้รายละเอียด
เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าที่ที่มาที่ไปของของผืนนี้มากกว่าค่ะ
เนาะ อืม
อืมประมาณนั้น
ก็เลยพิเศษด้วย
อ่าด้วยด้วยพิเศษด้วยประวัติเรื่องราวอันนี้เป็นผ้าไหมแกมเอ่อฝ้าย
อ่าก็สวยอยู่ ค่ะ
ผสมกับฝ้าย อืม
อืมอันนี้ฝ้ายเนาะอันนี้ฝ้าย
เป็นฝ้ายแล้วก็อันอันนี้ก็จะเป็นเป็นไหมค่ะ
ผ้าไหม ค่ะโอ้ยเยี่ยมเลย
แล้วความละเอียดของเขาค่ะ
ขอบคุณจริง
เดี๋ยวให้ดูอีกผืนหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ
ๆมีอีกผืนหนึ่งนะคะอ่า
เออจริงๆมีเยอะ เออ
สวยๆ ที่ดูซินะวิธีการที่ ได้ไป ชมของสวยๆ เนาะแต่ว่ารู้สึกว่า น่าจะไม่หวงอ่ารักแต่ไม่หวงเนาะ
อ่า
ต้องขอบคุณมากเลยในวันนี้ที่ซึ่งว่าเรา ได้ชมกันของสวยๆอีกแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นของสุรินทร์ค่ะแต่อันนี้ก็จะคือทอด้วยสีธรรมชาติสีธรรมชาติจะยิ่งใช้จะยิ่งสวยแล้วก็จะเอ่อสีเขาจะอันนี้ย้อมด้วยครามแต่ว่าครามไม่น่าจะเป็นน้ำแรกถ้าน้ำแรกจะสีจะเข้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าน้ำจางๆมาสีก็จะจะ drop ลงค่ะอันนี้เป็น
อืม
เป็นผ้าไหมเป็นลายเอ่อนาคอะไรลักษณะเป็นนาค
เนาะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อันนี้
สวยงาม
อันนี้ให้ให้ดูอันนี้คือ ผ้าย้อมครามของสกล อันนี้เป็นผ้าเออน่าจะสักยี่สิบปีละ
ค่ะ โอ้ยนานมาก
ความ ความหอมน่าจะหมดไปแล้ว
อ๋อ
แต่ความนุ่มเอ่อเขาหมักโคลนแล้วก็
แล้วยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีความนิ่มแต่ก่อนจะหอมมากจะมีกลิ่นหอมพิเศษของคราม
มาคง ค่ะ อืม
ถ้าเป็นผ้าครามเนี่ยถ้าเขาทำไม่เป็นแล้วหมักไม่ดี ก็จะทิ้งได้ทิ้งทั้งหม้อค่ะ
อืมสีมันไม่เสมอกันหรือไงคะ
มันมันไม่ได้หมักแล้วไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อันนี้ยี่สิบปีแล้วก็จะแบบ
ม ว้าว
กลิ่นของครามก็จะจางๆลงไปแล้วค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากเลยอะค่ะ
นี่เป็นเป็นผ้าฝ้ายแต่ก็ยัง
สวยยังสวยอยู่เลย
มีความนิ่ม
ค่ะ
แล้วก็
อ้าว
อันสุดท้ายอันนี้ให้ดูค่ะอันนี้เขาเรียกว่า
สุดท้ายจริงๆนะคะ
สุดท้ายจริงๆ
<laughs> เมื่อกี้เราได้ยินหรือเปล่ามีอีกผืนหนึ่งตอนนี้
จริง จริงจริง จริงจริงๆมีอีกจริงๆมีอีกแต่แต่ให้ดูว่าอันนี้คือสรงค่ะ
ค่ะ
เป็นสรงของทางกาฬสินธุ์ประมาณนั้น
ของผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ค่ะ
อ๋อแต่ของผู้หญิงพี่ไม่เคยเห็นแต่ยังว่า
จะให้ดูว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเอ่อหางกระรอกหรือกันนิว
เราก็รู้ไม่มาก อืม
ก็คือเป็นการเอาไหมสองเส้นมาตีเกลียวใส่กัน
อืม
มองไกลๆคุณจะไม่เห็นคุณต้องดูใกล้ๆใช่มันคือคือตีเกลียวแล้วก็เอามาทอ
ผสมกันใช่ไหมตีเกลียว เป็นกระสวยเดียวกัน
เป็นเส้นเดียวกันก็จะ
ค่ะเอาเป็นเส้น
ใช่เป็นเส้นเดียวกันแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีสองสี เห็นไหมจะจะจะไม่เป็นสีสีใดสีหนึ่งนั่นคือ เขาเป็นสองเส้นค่ะ
รวมกัน
ใช่
ค่ะโอ้พิเศษนะเนี่ย
แล้วก็ ความที่ว่าพอเวลาเป็นเอ่อหางกระรอกปุ๊บเนี่ยเขาใช้ไหมสองเส้นก็ไม่ใช่เส้นเดียว
อื
ทอ
ม
เอ่อไปมาเขาใช้สองเส้นมาตีเกลียวกันเพราะฉะนั้นความแข็งแรงของ ผ้าชนิดที่เป็นหางกระรอกก็จะมีสูงกว่าค่ะ
โอ้
ใช่
โอ้ยชื่อแต่ละชื่อพี่ได้เรียนรู้หลายสิบ ชื่อเลยนะคะเนี่ย ว้าวสวยจริง
อันนี้ผู้ส่วนใหญ่ผู้ชายก็ใส่ผู้หญิงก็ใส่ได้
ๆอื
ค่ะ
ม
สีก็จะเนี่ยค่ะ เป็นสีโทนโทนอย่างเงี้ยก็จะใส่เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกันได้เลย
ใช่ไหมเราเรา
โทนเดียวกันเลยแมทช์เลยแล้วยิ่งถ้าใส่ที่นี่แล้วหนาวๆนะแล้วก็ใส่เป็นเสื้อ
ใช่ ใช่
สีอย่างนี้โอ้
ใช่ค่ะ อืม
สวยสวย
ค่ะ ก็ประมาณประมาณหนึ่งค่ะประมาณนี้
นิดเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอไปดูบ้านใครอะคะพี่เฮเลน
อ๋อค่ะอันนี้ส่งต่อให้เฮเลนเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็น้องน้ำคุณเฮเลนคุณคุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ต้องเปิดกรุนะคะเพราะคุณคุณแม่คราวที่เราซื้อเท่าไหร่คะร้อยกว่าผืน
ว้าว อุ้ย โอ้
ของของหนูมีแบบไม่ไม่กี่ผืน
โห ไม่กี่สิบผืน <laughs> โอ้ย
ของหนูมีไม่ไม่เยอะของน้ำเขาก็ไม่ใช่เบาๆคุณแม่กับคุณลูก
โอ้โห โอ้โหนี่ดีจังเลยนะคะเมื่อเราใกล้ชิดกับสิ่งอย่างนี้ของสวยๆงามๆเราก็ได้เห็นสิ่งที่สวยๆงามๆต่อยอดไปอีกก็จะพามา เสนอและชมด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนาดมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยความยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะหน้าคนจังหวัดอะไร
ชลบุรีค่ะ
โอ้โหไม่เกี่ยวอะไรกับผ้าไหมอะไรเลยเออเกี่ยวกับทะเลวิวสวยๆขอบคุณจริงๆนะเดี๋ยวถ้ามีล็อตต่อไปไปเมืองไทยเอามาแล้วก็เรามาชมกันอีกก็แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ ค่ะด้วยความยินดี ได้ค่ะ
เนาะ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ